สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่อออราเคิลแม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง สัญญาณเมื่อคุณได้พบคู่จากอดีตชาติ แม่หมอใช้ไพ่ชุด สยามทาโร่และ The Romance Angel Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for You สัญญาณเมื่อคุณได้พบคู่จากอดีตชาติ King of Pentacles ทันทีที่แรกพบสบตาคุณรักเขาเลยค่ะ เป็นรักแรกพบ รักตั้งแต่ยังไม่รู้จักชื่อ รักตั้งแต่ยังไม่รู้เลยว่าเสียงเขาเป็นยังไงอะนะนิสัยเขาเป็นยังไงอะไม่มีเหตุผลใดอธิบายกับใครบอกใครไม่ได้ เป็นการตกหลุมรักอย่างไม่มีเงื่อนไข รักเขาทันทีทันใดและก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจ เชื่อใจไว้ใจ มีแต่ความรู้สึกที่เป็นรักที่มั่นคงมากๆตั้งแต่แรกพบเจอ Five of Swords ในความรักนั้นมีความเจ็บปวด อาลัยอาวรณ์ หรือโศกเศร้าอยู่เบื้องลึก รู้สึกเหมือนดีใจมากอะนะ แล้วก็รอคอยมานานแสนนานเหมือนเราพลัดพรากมาจากกันเนี่ย ไม่รู้กี่สิบปีกี่ร้อยปี ความรู้สึกที่เป็นรักแรกพบนั้นปะปนไปด้วยความเจ็บปวดในหัวใจ และก็ดีใจนะที่ได้พบเจอกันอีก เหมือนกับว่าชีวิตเนี้ยรอคอยใครสักคนแต่ก็ไม่รู้ว่าใครอะแต่เมื่อพบเจอเขาเหมือนสิ้นสุดการรอคอย เหมือนคนคนนี้แหละ ความเหงาอ้างว้าง โดดเดี่ยวเดียวดายหรือการรอคอยใครสักคนโดยที่เราก็ไม่รู้ว่ารอคอยใครอะได้สิ้นสุดลงเมื่อพบเจอคนคนนี้ Ace of Cups สัญญาณของคุณนั้นคุณมั่นใจอะว่าคนคนนี้แหละ จะได้คบหากับคุณอย่างจริงจัง จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนต่อกันได้ คุณรู้คุณมั่นใจคุณแน่ใจเลยว่าเขาก็รักคุณเหมือนกันใจตรงกัน และคุณเองนั้นน่ะไม่ได้รักเขาธรรมดานะคุณรักเขามาก มากๆเลยเป็นรักที่ล้นใจ น้ำเอ่อลงมาจากถ้วยเนี่ยนะ ความรักหรือการพบเจอกันครั้งใหม่ในชาติภพนี้ เป็นความรักที่ดีมีแต่ความสุขอบอุ่นหัวใจ คุณอยากจะทำแต่สิ่งที่ดีให้กับเขาอะอะไรก็ตามที่ทำให้เขามีความสุข คุณพร้อมที่จะทำให้ คุณอยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์กับเขา เป็นการเริ่มต้นที่ไม่อยากจากลาน่ะนะ อยากคบกันไปยาวๆ อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความรักความสัมพันธ์ระยะยาวอยู่กันจนวันสุดท้ายของชีวิต The High Priestess คุณรู้สึกว่าคุณรู้จักเขาดีมากๆ บางเรื่องบางสิ่งเขาไม่เคยบอกคุณด้วยซ้ำ หรือมองตารู้ใจเลย เขาชอบทานอันเนี้ย เขาไม่ชอบทานอันเนี้ย ทั้งๆที่เขาไม่เคยบอกคุณนะ แต่เหมือนกับสัญญาในตัวของคุณน่ะ บอกคุณน่ะให้เข้าใจอย่างนั้น แล้วคุณก็เข้าใจถูกต้อง หรือทำให้คุณรู้ว่า นิสัยข้อดีของเขาเป็นอย่างนี้ นิสัยข้อเสียของเขาเป็นอย่างนั้น คุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย โดยที่อาจจะคบกันไม่นาน หรือเขาอาจจะไม่เคยบอกคุณเลยก็ได้นะ แต่คุณรู้เองอ่ะ จิตวิญญาณคุณรู้จักและคุ้นเคยเขาเป็นอย่างดี มีความรู้สึกที่ อย่างรู้ได้ถึงตัวตนและจิตวิญญาณของเขา The Magician และหลายๆครั้งนะ คุณฝันหรือในยามตื่นนี่แหละ ในเวลาที่คุณนั่งสมาธิ หรือปฏิบัติธรรมเนี่ย คุณมักจะมีภาพของใครคนหนึ่งปรากฏขึ้นมา หรือคุณอาจจะเคยฝันเห็นเขาฝันถึงเขาก่อนก็ได้ แล้ววันหนึ่งก็พบเจอเขาคนในฝันเลย เหมือนเคยฝันมาก่อน หรือเรื่องราวแบบเนี้ย เหมือนเคยเจอใครสักคนในฝันนะ มาคุย มากอดกันว่าดีใจจังเลย ได้เจอกันอีกแล้ว รอกันมาตั้งนาน แล้ววันหนึ่งเจอเขาอะความรู้สึกเหมือนในฝันเลย ดีใจมากๆ เหมือนการรอคอยที่ยาวนานมันสิ้นสุดจบลง คุณกับเขาสามารถสื่อสารกันได้ทางจิตวิญญาณ หรือคุณเองอะสามารถอย่างรู้ล่วงหน้าได้ก่อนที่จะพบเจอคนคนนี้ในชาติภพนี้ Three of Cups สัญญาณที่บอกคุณว่าคุณมีความสุขอย่างมาก คุณรักเขาหมดหัวใจ คุณรักเขาโดยที่ไม่เคลือบแคลงสงสัยต่อสิ่งใด แล้วก็เชื่อใจไว้ใจเขาอย่างมากด้วย คุณเห็นเขาตั้งแต่แรกคุณอยากแต่งงานกับเขาเลยอะอยากแต่งงานมั่นหมายเป็นสามีภรรยากันมีลูกมีเต้ากันเถอะนะ โอ้ไม่อยากรู้จักใครไม่อยากรักใครอีกแล้วในชาติเนี้ย รักเขามากๆ สิ้นสุดหยุดอยู่ที่เขาเลย คิดไปไกลอย่างนั้น แล้วเวลาอยู่ด้วยกันมีความสุขมากๆ ไม่เคยขัดแย้งต่อสิ่งใด ไม่เคยมีอะไรที่บาดหมางต่อกัน เป็นทีมเดียวกันนะ คิดอะไรเหมือนกัน รู้สึกอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรคล้ายคลึงกันมากๆ มีเคมีที่ตรงกันหลายๆอย่างนะ เวลาอยู่ร่วมกันยิ่งมีแต่ความสุข แล้วเวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยชอบชักชวนกันไปทำในสิ่งที่ดีงาม หรืออาจจะชวนกันเข้าวัดทำบุญ หรือว่าทำทานนะ บริจาคสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้ผู้ยากไร้ก็ได้ ชวนกันทำแต่สิ่งที่ดี เป็นพลังงานที่เมื่อเจอกันแล้ว เกื้อหนุนหนุนนำดึงกันเนี่ยนะให้ทำแต่สิ่งที่เป็นความดีเพื่อเสริมบุญบารมีซึ่งกันและกัน Ten of Wands เมื่อคุณพบเจอเขารักเขาเนี่ย เวลาที่เขาทุกข์ หรือเวลาที่เขาเจ็บป่วย คุณเป็นด้วยค่ะ บางวันคุณรู้สึกว่าทำไมคุณเป็นห่วงเขามากๆเลยอ่ะ หรือร้องไห้ออกมาโดยที่ไม่ได้มีสาเหตุอะไร แล้วพอคุยกับเขาเนี่ย เขาบอกว่าวันนี้เขามีเรื่องเสียใจมาก ญาติผู้ใหญ่ที่บ้านเสีย ฟูมฟายมาเลย โอ้ คุณนี่ตกใจเลย คุณร้องไห้ตั้งแต่เช้าโดยที่คุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าญาติผู้ใหญ่เขาเสีย อ้อ อย่างนี้ก็ได้ หรือเขาเกิดอุบัติเหตุ เจ็บป่วย เจ็บหนัก แล้วคุณเนี่ยก็มีอุบัติเหตุเหมือนกันน่ะ มีดบาดเลือดไหลเต็มเลยแบบเนี้ยนะ คือคุณก็เจ็บปวดไปด้วย หรือเขาป่วยไข้เขาไม่สบาย คุณอาจจะรู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายเหมือนกัน หรือคุณอาจจะฝันก่อนก็ได้นะ ก่อนที่เขาจะเจอเหตุร้ายต่างๆ จิตวิญญาณคุณสามารถสื่อสารถึงกันได้นะ เป็นลางบอกเหตุทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย The Tower เวลาที่คุณไปไหนมาไหนกับเขาอะ บางที่บางสถานที่ คุณรู้สึกว่าเหมือนเราเคยมาด้วยกันแล้ว ทั้งๆที่เคยไปด้วยกันครั้งแรกนะ หรือเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกคุ้นมากๆเลยเหมือนกับเขาเคยนั่งเนี่ยนะ มองหน้าคุณจ้องตาคุณจับมือคุณแบบเนี้ย หรือเขาเคยนั่งไขว่ห้าง เอามือเท้าคางท่านี้นะ เหมือนเคยเห็นนะ เหมือนเคยทำแบบนี้มาก่อน จะมีความคุ้นเคยนะแบบที่คุณประหลาดใจและตกใจมากๆ รู้สึกว่า เอ๊ะ เราเคยมาที่นี่กันไหม คุณอาจจะเคยถามเขาเลยก็ได้นะ เขาก็รู้สึกเหมือนเราเคยมาด้วยกันเนาะ แต่เรายังไม่เคยมาด้วยกันไง นี่เป็นครั้งแรกนะ มีความรู้สึกแบบนี้ โดยที่คุณก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าทำไมจึงรู้สึกอย่างนั้น มีความคุ้นเคยมากๆกับสถานที่ต่างๆ หรือว่าอากัปกิริยาที่เขาแสดงออกมา Strength สัญญาณที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละเป็นคู่จากอดีตชาติ คุณนะ ไม่ว่าคุณจะมีข้อเสียใด คุณจะดื้อกับใครแค่ไหน เมื่อคุณเจอเขาค่ะ คุณยอมเขาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณให้อภัยเขาได้อย่างง่ายดาย อย่างเช่นคุณเคยมีแฟนเก่าเนี่ย เขาทำผิดต่อคุณเนี่ย คุณเลิกเลย ไม่เอาไม่สนใจ แต่ถ้าคนคนนี้ทำผิดกับคุณ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะ คุณก็มองว่าเล็กน้อย ให้อภัย ไม่เป็นไร อ๋อ คุณรู้สึกว่ามันเล็กน้อยมากๆอ่ะ ไม่มีเงื่อนไขจริงๆกับความรักนี้ สามารถยอมให้อภัยซึ่งกันและกันได้นะ โดยไม่มีข้อแม้เป็นความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข The Hermit คุณกับเขาเนี่ย สัญญาณที่เหมือนกันคือ ชอบที่จะชักจูงชักนำกันน่ะ ไปในเส้นทางที่เจริญรุ่งเรือง หรือทำบุญต่างๆก็ได้นะ ไปวัด ไปปฏิบัติธรรม หรือว่าดูแลผู้ใหญ่ ใส่ใจผู้อื่นแบบเนี้ย ชวนกันไปทำแต่ความดี หรือชวนกันไปศึกษาหาความรู้ก็ได้นะ ทั้งทางโลกและทางธรรม พอคบกับเขาเนี่ย พอรู้จักเขาได้รักเขา รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นมากๆ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมอะ ทั้งทางโลกและทางธรรม เหมือนกับชักจูงกันไป นำพากันไปในทิศทางที่ดี เป็นบุญวาสนาที่เกื้อหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกัน Three of Wands คุณกับเขาเนี่ย พูดตรงกันบ่อย บางทีนั่งๆอยู่ หิวข้าวอะตัวเอง พูดพร้อมกันเลย ก็ขำออกมา เอ้า หรือว่าอยู่ดีๆจับโทรศัพท์จะโทรหาเขา เขาโทรสวนเข้ามาพอดี เนี่ยพร้อมกันมากๆ ใจตรงกันเหมือนกับกระแสจิตถึงกันอย่างแรง หรือบางทีคำพูดคำเจรจาเนี่ย คุณรู้สึกว่า เคยพูดกับเขาแล้วนะแบบเนี้ย ทำไมเหมือนเคยพูดกับเขามาก่อนนะ ถึงเรื่องราวต่างๆ หรือว่าเหตุการณ์ในชีวิตของเขาอ่ะ คุ้นมากๆเลย เขายังไม่ทันเล่าเลยนะ คุณรู้ไปหมดเลย บ้านเขาเป็นยังไง พ่อแม่ญาติพี่น้องเขานิสัยอย่างไร เหมือนมีความคลับคล้ายคลับคลาคุ้นเคยกันมากๆ คำพูดเจรจาที่คุยต่อกันเนี่ยนะ มีแต่ความสุข มีแต่ความสนิทแนบแน่น เหมือนกับเคยรักกันมาแล้ว รู้จักกันมาแล้วนานแสนนาน King of Wands สัญญาณที่ทำให้รู้ว่าคนนี้เป็นคู่แท้จากอดีตชาติอ่ะ คุณอยากพัฒนาตัวเองไปในจุดที่มั่นคง คุณอยากทำให้ตัวเองอ่ะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดโดยที่เขาไม่ได้ร้องขอเลยนะ คุณอยากมั่นคงในหน้าที่การงาน คุณอยากมีเงินทองมั่งคั่ง คุณไม่อยากทำตัวให้เป็นภาระของใคร หรือไม่อยากให้เขารู้สึกว่าคุณยังดีไม่พอ คุณเป็นคนที่ดีขึ้นโดยอัตโนมัติเองอ่ะ เมื่อรักเขาเมื่อพบเจอเขา และเขาเองกับคุณเมื่อเจอกันนะ มีแต่ความมั่นคงมากๆ ต่างฝ่ายต่างไว้ใจกันได้อย่างที่สุดเลย รู้แก่ใจเลยว่าจะไม่มีทาง จะไม่มีวันที่จะนอกกายนอกใจกันอย่างแน่นอน จะมีแต่ความมั่นคง จะมีแต่หัวใจที่ซื่อตรงและซื่อสัตย์ต่อกัน Nine of Cups สัญญาณนะที่ บอกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นคู่แท้จากอดีตชาติเนี่ย คุณจะมีความหลงเสน่ห์ต่อกันอย่างมากเลย ไม่ว่าเขาจะรูปร่างหน้าตาผิวพรรณเป็นอย่างไร โอ้โห คนคนนี้สวยที่สุดในโลกเลย คนคนนี้หล่อที่สุดในโลกนี้ ทำไมหลงขนาดเนี้ย อยากอยู่ใกล้ อยากพะเนาพะนอ อยากกอด อยากหอม อยากจูจุ๊บ อยาก ลึกซึ้งทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความรัก ความลุ่มหลงต่อกัน มีเสน่หาต่อกัน ไม่อยากจะห่างไกล ห่างไกลกันแล้วหัวใจห่อเหี่ยวนะ รู้สึกว่าเหมือนหัวใจครึ่งดวงอะห่างหายไป เมื่อห่างไกลกันมีแต่ความเหงาอ้างว้างและเจ็บปวด คิดถึงการอยากอยู่ใกล้ชิดกันตลอดเวลา Wheel of Fortune และสัญญาณที่บอกอย่างหนึ่งก็คือว่า คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยค่ะ ใครคนหนึ่งอยู่ ตลอดชีวิตที่คุณเกิดมาน่ะ และความรู้สึกนี้สิ้นสุดจบลงเมื่อได้พบเจอเขา เมื่อได้รักเขา เมื่อได้รักกัน หรือความหมายเนี่ย คุณรู้สึกเลยว่า เขานี่แหละ เป็นคนที่เคยรักกันมาแล้วจากอดีตชาติ มีสิ่งที่ทำให้คุณรู้ได้อะนะ อย่างที่บอก เวลาคุณทำสมาธิ เวลาที่คุณวิปัสสนา หรือเวลาคุณฝัน คุณเคยเห็นเขามาแล้วอะคุณเคยเห็นภาพที่คุณกับเขารักกัน หรือภาพที่คุณกับเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยากันมาแล้วอ๋อ Wheel of Fortune เนี่ยคือวันเวลาที่ยาวนานนะ ภาพย้อนอดีตอะคุณเห็นค่ะ คุณเห็นทั้งในนิมิตยามหลับ และก็ยามตื่น มาในจิตวิญญาณมีภาพแวบๆขึ้นมานะ เนี่ยสิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นสัญญาณเมื่อคุณได้พบเจอคู่จากอดีตชาติ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ Chemistry เคมีที่ตรงกัน เนี่ยคุณรักกันตั้งแต่แรกพบเจอเลย รู้สึกว่าเข้ากันได้อย่างมาก ข้อเสียต่างคนต่างมีนะ แต่มองว่าโอ๊ยเล็กน้อย ไม่เป็นไรอ่ะคนเราก็มีข้อเสียด้วยกันได้ อ้าวกลายเป็นอย่างนั้นยอมรับกันได้ ซึ่งตัวตนของกันและกันอย่างมากมาย รักกันโดยการที่ต่างฝ่ายต่างเป็นตัวเอง ไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องบีบบังคับซึ่งกันและกัน Finance and Career เมื่อคุณเจอเขาอะคุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้น คุณอยากเป็นคนที่ดีพอและดีพร้อมในทุกเรื่อง การเงินอยากมั่นคงขึ้น การงานก็อยากรุดหน้านะ อยากเป็นผู้ประสบความสำเร็จ อยากทำชีวิตตัวเองให้ดีอะ อยากเป็นคนที่ดีพอนะที่จะได้รักเขา แล้วก็อยากจะทำให้เขาภาคภูมิใจอะที่ได้รักคุณ Deception การใส่หน้ากากปิดบังความรู้สึก เมื่อคุณเจอเขาค่ะ ครั้งแรกคุณอยากกระโดดเข้าไปกอดเขาให้แน่นๆเลย หรือบางคนอยากจะร้องไห้ ดีใจมาก ดีใจอย่างบอกไม่ถูกเลยเมื่อเจอกัน สัญญาณเนี้ยนะ มันเกิดขึ้นตั้งแต่แรกเห็นนะแต่ยังทำอย่างนั้นไม่ได้เขาจะว่าบ้า คุณก็จะแบบอ๋อจะปรีไปกอดไปจูบเขาได้ไงอะเพิ่งรู้จักกันเพิ่งเห็นกันวันแรก คุณจำเป็นที่ต้องสะกดเก็บอารมณ์และอาการค่อนข้างมากอะนะ เพราะความรู้สึกภายในใจเนี่ยแทบจะระเบิดปะทุออกมาแล้ว รักเขาล้นใจรักอย่างมากมาย และไม่มีเหตุผลใดได้เลยที่จะอธิบายว่าทำไมหนอถึงได้รักเขาได้มากมายถึงเพียงนี้ นี่คือสัญญาณนะเมื่อคุณได้พบกับคู่แท้จากอดีตชาติ ความรักอย่างมากมาย ความคุ้นเคยอย่างมากมายได้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกพบเจอโอเคแม่หมอขอจบคำทำนาย ขอให้คุณมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรักแม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ